สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาล 3 อีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุย วันนี้เหล่าซือจะสอนเรื่องอาชีพนะคะ อีก1วัน วันนี้เหล่าซือมีอาชีพใหม่ มาสอนเด็กๆอีกแล้วนะคะ ทั้งหมด 5 อาชีพ 5 อาชีพนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง เด็กๆดูจากภาพพอจะทราบไหมคะว่าคืออะไร เด็กเราซื้อให้ทายก่อนนะคะ เขาคือนักกีฬานั่นเองนะคะ นักกีฬาก็คือมีหลายประเภทนะคะ มีนักฟุตบอล นักบาสเกตบอล นักเบสบอล คนนี้เล่นอะไรคะเด็กๆ เทนนิสใช่ไหมคะ สามารถเป็นอาชีพแล้วก็หาเงินได้ด้วยนะคะ แต่ต้องเก่งๆนะคะ นักเรียนต้องฝึกฝน มีใครอยากเป็นนักกีฬาบ้างไหมคะ เดี๋ยวมาพูดคำว่านักกีฬาตามเหล่าซื้อนะคะ เด็กๆ运动员运动员运动员นักกีฬา ต่อไปอาชีพอะไรเด็กๆรู้ไหมคะ ดูที่มือเขาสิคะ เขาถืออะไรไว้ที่มันตั้งอยู่ค่ะ เด็กๆมองออกไหมคะ เขาคือช่างภาพ ช่างภาพก็คือคนที่ถ่ายรูปต่างๆในงานต่างๆนะคะ ก็คือมีคนมาจ้างเขาแล้วก็ไปถ่ายภาพนะคะ ก็จะได้เงินมา สามารถเป็นอาชีพได้นะคะ 1อาชีพได้ด้วย ก็คือช่างภาพนั่นเอง มีใครอยากเป็นช่างภาพไหมคะ โตขึ้น เด็กๆพูดตามเหล่าซื้อนะคะ摄影师摄影师摄影师แปลว่าช่างภาพ ต่อไป เด็กๆดูออกไหมคะว่าคืออะไร เป็นคุณหมอ แต่ว่าไม่ใช่คุณหมอรักษาเราตอนเป็นไข้นะคะ เขาคือหมอฟัน หมอฟันเวลาเด็กๆฟันผุอะไรต่างๆเนี่ยต้องไปหาคุณหมอฟันใช่ไหมคะ หมอฟันก็จะมีหน้าที่ดูแลรักษาฟันของเราให้สะอาด ถอนฟันที่มันผุแล้วนะคะ ออกไป มีใครอยากเป็นหมอฟันบ้างไหมคะ ถ้าใครอยากเป็นพูดตามเราซื้อเลยค่ะหยาอี หยาอี หยาอี หมอฟัน ต่อไปชาวไร่ชาวนา มีใครอยากเป็นชาวนาอยากปลูกข้าวไว้ให้เพื่อนๆได้กินบ้างไหมเอ่ย ดูสิคะ บ้านใครมีทุ่งนาเยอะๆ แล้วโตขึ้นอยากทำนาปลูกข้าวบ้างนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาพูดอาชีพนะคะ ชาวนาตามเราซื้อเลย หนงหมิน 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 ชาวนา ต่อไปอาชีพสุดท้าย อาชีพขายของที่เป็นพ่อค้าหรือแม่ค้านั่นเอง มีใครอยากเป็นไหมคะ โตขึ้นอยากเป็นพ่อค้าแม่ค้า เด็กๆพูดตามเราซื้อนะคะ หมายไม่ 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 เด็กๆดูภาพนี้นะคะ เขาขายผลไม้อยู่นะคะ อาชีพค้าขายเนี่ยสามารถมีเยอะแยะมากมายหลายแบบเลย อาจจะขายผัก ขายผลไม้ ขายเนื้อสัตว์ ขายขนม ขายเบเกอรี่นะคะ มีเยอะแยะมากมายเลย เรียกว่าอาชีพค้าขายนะคะ วันนี้เราซื้อสอนไปทั้งหมด 5 อาชีพ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปอ่านหนังสือนะคะ ไปทบทวนเรื่องอาชีพก่อนทั้งหมด 15 อาชีพครบแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเราซื้อมีเรื่องใหม่มาสอนเด็กๆแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ老师老师老师医生医生医生护士护士护士军人军人军人警察警察警察消防员消防员消防员歌手歌手歌手画家画家画家厨师厨师厨师演员演员演员运动员运动员运动员摄影师摄影师摄影师牙医牙医牙医农民农民农民买卖买卖买卖ต่อไปเราไปอ่านหนังสือเล่มสีส้มกันก่อนนะคะ เด็กๆ เปิดไปที่หน้าแรกหน้าคุณพ่อเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนเจอหน้าคุณพ่อแล้วนะคะ มาอ่านพร้อมเหล่าซื้อได้เลยค่ะ ป้าปะ คุณพ่อ มาม่ะ คุณแม่ เกอเกอพี่ชาย ตี้ติ น้องชาย เจียเจีย พี่สาว เม่ยเม่ยน้องสาว เย่เย่คุณปู่ หน่ายนาย คุณย่า ต่อไปเป็นเรื่องสีแล้วนะคะ เรื่องสี วันนี้เราซื้อจะสอนสีที่หนึ่งนะคะ ในเล่มสีส้มก็คือสีแดงนั่นเอง แดงนะคะ ภาษาจีนเด็กๆพูดตามเราซื้อนะคะ หง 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 แปลว่าแดง เห็นไหมคะ หง แปลว่าแดงคราวนี้คำว่าสีแดงภาษาจีนจะพูดว่ายังไง ไม่ใช่หงคำเดียวนะคะ เด็กๆต้องเป็น หงเซ่อ หงเซ่อ หงเซ่อแปลว่าสีแดง ถ้าหงคำเดียวแปลว่าแดงนะคะ เดี๋ยวมาดูสิคะว่าคำว่าหงเขียนยากหรือเปล่า คำว่าหงที่แปลว่าแดงนะคะ มีทั้งหมด6ขีด เด็กๆดูนะคะ6ขีดนะคะมาดูพร้อมขีดที่ 1 2 3 4 5 6อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขีดที่1กับ2สามารถตวัดได้ด้วยนะคะ 1 2 3 4 5 6นะคะ หง แดง ต่อไปนักเรียนดูเล่มสีขาวนะคะ เราซื้อสั่งแบบฝึกหัดเล่มสีขาวค่ะ หน้าที่10นะคะ เด็กๆเปิดไปที่หน้าที่10ดูด้านบนก่อนนะคะ สิ่งใดต่อไปนี้ควรเป็นสีแดง จงวงกลมแล้วระบายสี สิ่งไหนบ้างที่ควรเป็นสีแดงนะที่เด็กๆเคยเจอเดี๋ยวไปดูกันทีละภาพนะคะ ภาพที่1แอปเปิล แอปเปิลต้องเป็นสีแดงไหมคะเด็กๆแอปเปิลสีแดงมีไหมคะ มี ถ้ามีเด็กๆวงกลมแอปเปิลได้เลย ต่อไปดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบมีสีแดงไหมคะ มีใช่ไหมคะ ถ้ามีเด็กๆก็วงกลมอันนี้วงยากนิดนึงต้องทำแบบอย่างนี้ยาวๆต่อไปสุนัข สุนัขมีสีแดงไหมคะ เด็กๆน้องหมา มีไหมคะสีแดง ไม่มีใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องวงกลมนะคะ ต่อไปก้อนเมฆ ก้อนเมฆสีแดงมีไหมคะ ไม่มีอีกแล้วถ้าไม่มีก็ไม่ต้องวงกลม ต่อไปสุดท้ายสตรอเบอรี่ ลูกสตรอเบอรี่เป็นสีแดงไหมคะเด็กๆ ใช่แน่นอนใช่ไหมคะ เด็กๆก็วงกลม จากนั้นระบายสี ระบายสีสิ่งที่เราวงกลมเท่านั้นคือแอปเปิ้ล กุหลาบ สตรอเบอรี่ สุนัขกับก้อนเมฆห้ามระบายสีนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้วงกลม ระบายสีเฉพาะสิ่งที่ควรเป็นสีแดง หรือสิ่งที่เราวงกลมเท่านั้น อย่างแอปเปิลเป็นสีแดงใช่ไหมคะ แต่ใบไม้เนี่ยนักเรียนสามารถระบายสีเขียวได้ไม่เป็นไรนะคะ กุหลาบเหมือนกัน กุหลาบสีแดงแต่ว่าก้านกับใบเป็นสีเขียวได้ สตรอเบอรี่ก็เหมือนกันนะคะ ต่อไปให้นักเรียนคัดคำว่าหงส์นะคะ ทั้งหมด 9 คำ มี 4 คำที่เป็นตามรอยประเด็กๆทำตามรอยก่อนนะคะ ขีดที่ 1 2 3 4 5 6 ให้นักเรียนคัดตามรอย 4 คำ จากนั้นช่องเปล่าๆเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมเลยให้นักเรียนลองคัดด้วยตัวเองนะคะ วันนี้เราซื้อสั่งงานแค่นี้นะคะ แล้วอย่าลืมทำมาส่งนะคะ แล้วก็โชว์ผลงานเราซื้อด้วยนะคะ เด็กๆ ใจเจียน บ๊ายบาย